ครั้งแรกนั้นเป็นการเตือนตนเองให้รู้จุดยืนและหน้าที่ของเราที่จะต้องปฏิบัติเรื่องหน้าที่เราที่จะต้องปฏิบัตินั้นลึกซึ้งมีรายละเอียดและความละเอียดอ่อนมาก การที่ได้ปฏิบัติหรือสือปฏิบัติสืบต่อกันมาว่าปฏิบัติหน้าที่ในพระปรามาภิไธยพระมหากษัตริย์นั้นความจริงความหมายก็คือปฏิบัติหน้าที่ในนามของสถาบันทั้งสามสถาบันชาติศาส,สนาพระมหากษัตริย์และประชาชนในพระปรามาภิไทย ในในัยนี้หมายถึงสถาบันที่ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายของชาติและความสุขความร่มเย็นและมั่นคงของราชนาจักรซึ่งเป็นบ้านของเราทุกคน อันนี้ควาหมายที่จะขอไขให้ในพระบรมริไายพระมหากษัราาตริย์ก็คือในนามของประชาชนชาวไทยในนามของสถาบันและประชาสังสูงสุดทั้งหลายของชาติและประชาชนคือให้ความยุติธรรมให้ความถูกต้องโปร่งใสและเป็นที่พึ่งของประชาชน และสังคมกฎหมายไม่ว่าประเทศไหนมีไว้เพื่อรักษาสิทธิรักษาความปลอดภัยรักษาความสงบแต่กฎหมายนั้นก็ลึกซึ้งใช้ให้ดีก็ดีแปลความให้ดีก็ดีใช้ไม่ดีหรือหาช่องโหว่ ในทางในการปฏิบัติต่างๆมันก็ไม่ดีมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเป็นทั้งศาสตร์เป็นทั้งศิลป์เรื่องกระบวนการยุติธรรมเนี่ยแต่ถ้าบทตรีหนักถึงความสุขต้องหรือพูดง่ายๆความสุขของส่วนรวมความสงบสุขและความมั่นคงของประเทศชาติก็จะไปในทางที่ถูก ก็จะอ่านกฎหมายหรืออำนวยการยุติธรรมได้อย่างไม่ผิดผู้พักษาก็เป็นมนุษย์เป็นคนมีอารมณ์แต่ถ้าเผื่อทบทวนสินธรรมหรือจรรยาบรนของผู้พักษาไว้ก็จะไม่ออกนอกกรอบที่ผิด ท่านทั้งหลายได้เรียนมาได้ศึกษามาแล้วได้เรียนรู้ว่าอะไรมันผิดอะไรมันถูกอะไรมันดีอะไรมันไม่ดีอะไรที่จะทําให้มันเดือดร้อนกักบชาติบ้านเมืองก็คงจะไปรู้แล้วว่าอะไรไปไปในทางที่ถูกไม่ถูกก็ขอให้มีสติมีปัญญามีทัศนคติที่ถูกต้องและอำนวยความยุติธรรมให้แก่ประชายชน ก็จะเป็นสิริมงคลกับตนเองก็ขอให้มีความสุขความเจริญโดยทั่วกัน